เอาไว้ไปเที่ยวด้วยกัน ดีกว่า เอาไว้ไปดูด้วยตาวันไหนสักวัน
อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นจะหนาวหรือยัง ห่มผ้าให้หนาๆ ก่อนที่จะพบเจอกันอีกที ส่งความคิดถึงกับลมหนาวช่วยพัดไปบอกเธอที ว่าหัวใจดวงน้อยๆ ดวงนี้ รอเธอ อากาศกำลังจะหนาวที่นั่นเธอหนาว
น้องจะจวนปี้แอ่วเหนือไปแม่กำปอง นั่งกิ๋นน้ำพริกอ่องข้าวซอยผักกาดจอ จวนไปผ่อจ๊างซอฟ้อนเต๊อะตอนยอน ไปแม่ฮ่องสอนน้ำปูฮ้อนใสงาม น้องจะปาปี้ไปไหว้พระธาตุจอแฮ แอ่วเมืองลับแลแวะแพะเมืองผี ไปขอพรเจ้าแม่จามเทวี ขอหื้อสองเฮานี้ฮักกั๋นตลอดไป ได้ก่อน้อปี้จาย
ปวงดอกไม้เบ่งบานสลอน ฝูงภมรผู้เผิ้งสอนใส ดอกพิกุลของเปิ้นต้นไต
อุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง ตั้งอยู่ในเขตของจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน ครอบคลุมพื้นที่กว่า 782,575 ไร่ ของอำเภอแม่แตง เวียงแหง เชียงดาว ของจังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอปายของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
อันนี้บ้านพักแหละพี่
เก๊ามันต๋าย ป๋ายมันเซิง ลำกิ่งเนิง ต๋ายโค่นตวยแนว ดอกพิกุลก็คือดอกแก้ว ไปเป๋นห้องเปิ้น
นี่นะครับ ภูมิประเทศนี่เป็นภูเขาสูงชัน และเป็นป่าต้นน้ำลำธาร มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์และจุดชมวิวที่งดงามจริงๆ เลยครับ โดยเฉพาะทะเลหมอกที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมนะครับ ในช่วงที่อากาศหนาวจัดๆ
เต็มเก้าเนิงกิ่งมันบ่ถอน บ่ไหวคอนเฟือนเตียงมันแต่
ข้างหน้านั้นจะเป็นสะพานประวัติศาสตร์ปาย
เรา ตา
อยู่ห่างจากอำเภอปาย 9 กิโล
มกำลมเปิ้นปัดออกเข้า
สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2นนนะโดยทหารญี่ปุ่น
มีแต่เก้า ไว้วันคอนเฟื
ใช้เป็นเส้นทางลำเลียงเสบียงและอาวุธ
อนกิ่ง
ข้ามแม่น้ำปายเพื่อเข้าไปยังประเทศพม่า
มันแต่บ่แซ
ลักษณะคล้ายๆกับ
สะเลือน
สะพานข้ามแม่น้ำแควจังหวัดกาญจนบุรี
บ่เหมือนลมเจ ยลำเพยก็จะนั้น
ผ่านกี่พศ เมืองปายก็ยังมี
แม่น้ำปายนะ นี่แม่น้ำปาย
มนต์ เสน่ห์เหลือล้นผู้คนก็ยังตรึงตรา มีนักท่องเที่ยวทุกมุมโลกที่เดินทางมา ทางหลวง 1095 สะดวกและก็ปลอดภัย
สุขจริงสุขใจ ได้มาถนนคนเดิน
ถามน้องข้างหน้า
จับใจเพลิดเพลิน
ให้มันนั่งกินจับ ฮะ
ของฝากของกินของใช้
ร้าน เหมือนอาหารทะเลนะที่มีคนขายอะค่ะขนมอะไรนะข้างหน้าร้านอะค่ะ
ยามเช้าเดินเที่ยวสถานประวัติศาสตร์ปาย ยามสายแวะไปโคกุโซแคมปกชุม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ปายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ดอยเวียงดอยทน
อดีตเคยเป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบมีวิถีของชาวไทยใหญ่
ทางขึ้นลง
โดยได้รับอิทธิพลทาง
ทาง
เออเหมือนจะใช่นะ
วัฒนธรรมจากประเทศพม่า
ใช่ใช่แต่ก็ยังไม่
อำเภอปายในช่วงแรกเริ่มรู้จักในหมู่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่เดินทางแบบแบ็คแพ็คแต่ช่วงหลังเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วยบรรยากาศที่มีความผ่อนคลาย
เกินฟ้าเชิญมาพิชิตกันดูสักหน เที่ยววัดน้ำมูวัดแม่เย็นสุขใจท่วมท้น
เต็มไปด้วยเกสต์เฮาส์ที่มีราคาไม่สูงนัก
แวะจิบ มนน้ำตกหมอแปงแหล่ง
ร้านขายของที่ระลึกและร้านอาหารที่หลากหลาย มีสปาและแคมป์ช้างที่ชาวต่างชาติชื่นชอบ
เมืองปายก็
มีน้ำตกน้ำพุร้อนและธรรมชาติอื่นๆสวยงามมากมาย
วิธีผู้คนชนเผ่ายังคงหวงแหนสายใยไทยพุทธมุสลิมคริสเตียนแน่นแฟ้น เสน่ห์ดินแดนอัศจรรย์สัมพันธ์ชุมชน
แกงโฮะครับ อันนี้แกงโฮะ เนื้อโคขุนย่างครับ อันนี้ข้าวปุก ข้าวปุก อันนี้ข้าวปุก ข้าวปุกของอำเภอ ยำหมี่ยูนนาน น้ำพริกหนุ่มครับ พร้อมเครื่องเคียงพร้อม อันนี้ร้านกระปุก ของอาซูนะครับ ดังมากใน TikTok เพลงเพราะๆ จากโฟล์คซองเปิดหมวก
ประทับใจทุกครั้งที่ได้มา
เที่ยวชมสินค้าศูนย์วัฒนธรรมบ้านสันติชน
ออนเซ็นน้ำแร่ ผ้าป้ายใสงามสุขล้น
ค่ำลงเยี่ยมยนต์แสง
I came from there.
ของ
Oh, which one?
Three.
จะกี่ พ.ศ. เมืองปายก็ยังมี
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปไกลผู้คนที่วุ่นวาย หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย หากวันนี้ชีวิตที่ฝันมันยังไม่เป็นดังใจ ไม่เป็นไร ค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้ ออกเดินทางไปบนถนน หาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไปก่อน ตอนที่ใจหวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไปก่อน ตอนที่ใจทุกข์ สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆ และขับรถไป ไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อน ผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่าน เก็บความสุขเล็กๆ จากธรรมชาติข้างทาง ในตอนที่รถแล่นผ่าน ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบม่านตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่ จิบกาแฟเบาๆ หยดน้ำค้างชโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า ปล่อยใจไปกับเสียงเพลง และธรรมชาติของเช้าวันใหม่ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
บ้านเล็ก
วางมันไป ก่อน
ยูนนาน
ตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด
ที่พักก็อยู่ภายหลัง บ้านรักไทยอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน เป็นหมู่บ้านของชาวไทยเชื้อสายจีนยูนนาน ตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองแม่ฮ่องสอน 44 กิโลเมตร
ลง ข้ามลง ข้ามลงพะวงไม่ไหว อยู่เดียว เปลี่ยวกาย ไม่คลายระทมตรมเศร้า มืดมน มนมอง เมื่อมองหาคนคู่เคล้า
ความพิเศษของบ้านรักไทยที่เป็นเอกลักษณ์ คือมีทะเลสาบขนาดใหญ่อยู่กลางหมู่บ้าน เป็นแลนด์มาร์คของที่นี่สวยงามมากในช่วงฤดูหนาว
ดวงตะวันลับไป ดวงฤทัยให้หวน ยามสายยามรันชวนปั่นป่วนอุรา อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนขวัญ สิ้นแสงตะ
วันดอกบัวตองก็ยังคอยคู่ บ้านรักไทยอยู่ คู่อยู่นานไม่เคยเปลี่ยนแปลง จะตามหาเธอแสงสุดท้าย
อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 924 กิโลเมตร มีประชากร 63,717 คน ข้อมูลเมื่อ พ.ศ. 2565 เป็นเมืองที่เงียบสงบไม่พลุกพล่าน จุดเช็คอินที่มีชื่อเสียง คือวัดพระธาตุดอยกองมู วัดจองคำ บ้านรักไทย สะพานซูตองเป้ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว บ้านห้วยเสือเฒ่า เป็นต้น
มาถึงปายไร่ชมลดา เอารูปให้เขาดูว่า ชื่ออินสยานรู้จักบ้างไหม แสงสุดท้าย แม่ฮ่องสอนอยู่ไหน
นี่คือสนามบินแม่ฮ่องสอนนะครับ
ถ้ำผีแมนก็ไม่มีเธอ ไหว้พระธาตุดอยกองมูให้ได้พบเจอ สบเมยละเมอ คิดถึงเธอ สาวปกาเกยอ สิ้นแสงตะวัน ลายแทงว่าอยู่บ้านจอท่า จึงไม่รอช้า ผ่านขุนยวมและแม่ลาน้อย สู่แม่สะเรียง ตำบลแม่โขงโฉมยงรอคอย แม่สาละวินล่องลอย เรือรักลำน้อย จึงได้พบเธอ
อันนี้สนามบินแม่ฮ่องสอนตัวจริงเสียงจริง นี่วัดจองคำพระอารามหลวง
แสงสุดท้าย แม่ฮ่องสอน
หนองจองคำ
ไกลแสนไกล ถ้ำผีแมนก็ไม่มีเธอ ไหว้พระธาตุดอยกองมูให้ได้พบเจอ สบเมยละ
เลี้ยวซ้ายก่อนนะ
เออ โค้งไปตามวงเวียนก่อน
ไปทุกที่ที่ใจต้องการ มีแค่เธอกับฉันเท่านั้น
หมดแล้ว
ไปทุกที่ที่มีทางไป โซโล่
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามปอยบ่เกยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูง นกยูงมาอยู่กิน เสียง
ทุ่งบัวตอง ดอยแม่อูคอ อำเภอขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน สถานที่ผู้คนจะได้สัมผัสกับวิวธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของดอกบัวตองสีเหลืองทอง บานสะพรั่งทั้งภูเขา ในช่วงปลายพฤศจิกายนถึงต้นธันวาคมของทุกปีเท่านั้น
บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของคุณสตรี แม่ย่าแม่ญิง เยือกเย็นสดใสเหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิงค์ สาวเครือฟ้าเกยสมสาร อีกแม่สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ
มาเฮ้ย จะลงวะ เอากันเลย มีอ่ะพี่
ไม่สวยเลยอะ ดอกไม้ไม่มีอะ
เมื่อกี้เราเหยียบ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องฮักศักดิ์ศรีของกุลสตรี แม่ย่าแม่ญิง เยือกเย็นสดใสเหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริง สาวเอ๋ยสาวเวียงพิงค์ สาวเครือฟ้าเกยสมสาร
แม้ไม่รู้แกถ่ายให้
สาวบัวบาน นั่นคือนิทานสอนใจ